ไข่ปูเยิ้มๆเลยเธอ เต็มกระดองอ่ะ ดูดิ สดจัดสดจัด นี่ กินครั้งแรกครับผม
ว้าว
อืม โอ้ยนี่ตก
ดูกระดอง ดูกระดองเขา
ชิมสดๆเลย
ใช่โอ้ยน่ากินอ่ะ
ยอดกินไหมเธอ
เหลืองอ่ะ อืมสดมาก
ดูดิหวานอ่ะ ชัดไม่ชัดไม่รู้อ่ะแต่อร่อยแน่นอน อืม เยิ้มๆ อืม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่จอมเทียนทะเลเผาอีกแล้วนะครับผมไม่ได้มานานนะครับผมอาหารยาวก็เยอะเหมือนเดิมน่ากินเหมือนเดิมแล้วก็สดเหมือนเดิมเลยครับผมบอกเลยว่า เยอะไหม <laughs> เยอะมากนะครับกินสองคนนะอ่าประมาณนี้นะครับประมาณนั้นบรรยากาศตอนนี้ก็โอเคนะวันธรรมดาก็โอเคมาเร็วๆก็เต็มมาช้าก็เต็มอยู่เดี๋ยวว่าคนเขาเยอะจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวระดับแรกคือวันนี้ที่ผมเห็น
นี่นี่อ้วน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ปูผัดผงกะหรี่
ผงกะหรี่นะครับอยู่ที่นี่ต้องกินผัดผงกะหรี่แล้วนะ <laughs> ใช่ใช่ อ่ะผมกินลองกินดูแล้วกันประมาณนั้นอ่ะ โอ้โหนี่แบบกินขอใช้มือนะครับผมรสชาติเขาเด็ดๆเลยต้องใช้มือส้มตำ
จับไปเลย
อือหือ อือหือ อืมอร่อยมาก <laughs> ขนาดปูผัดผงกะหรี่ยังแบบสดๆอ่ะคิดดูดิแล้วอย่างนี้สดๆนี้จะไม่สดได้ไงครับประมาณนั้นนะฮะอืม ต้องมาจัดเต็มอีกทีครับ อืม ใครที่ยังกินข้าวขอโทษด้วยนะครับไม่หิว <laughs> นะครับปูนี่อร่อยมากครับผมนี่ ไว้อีกเมนูหนึ่งนะครับ อืม
เมนูเส้นคุณบิว
เราเอามาน้อยๆเพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะอร่อย
อะไรเนี่ย สปาเกตตี้กับผัดไทย
อันนี้ตะวันที่ขี้เมานะขี้เมาขี้เมาทะเลประมาณนั้น
เหรอ
น่าเดี๋ยวมาลองกินก่อน
สรุปมากินทะเลเผาหรือว่ามากินสปาเกตตี้
เอาทะเลเผาแล้วก็อันนี้ก็เผานะ <laughs> ผัดจนเผา <laughs> ไม่ใช่ครับนะคำใหญ่ๆ จุกๆเลยครับผม อืม อืม อือหือ รสชาติจัดจ้านมาก นี่ขนาดเป็นแบบอาหารหลายอย่างนะ เขาเน้นคุณภาพเลยอืมอืม ผัดไทยผัดไทย ทำได้อืม อืม อือหือ โคตรอร่อยอ่ะ
อือหืออื้อหืออื้อหือไปไปดูปูกัน
อยากกินอ่ะ <laughs> มาครับผม ก็อันนี้เราเห็นที่เราตักมาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้พาทุกคนไปดูตรงนู้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมไปเลยครับผม ไปเลยครับ
เมนูแรกก็เริ่มต้นที่สปาเกตตี้กันเลยครับผม แล้วก็ผัดไทยครับผม บอกเลยว่าอร่อยมากนะฮะอันนี้ แล้วก็สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล โอ้โห บอกเลยว่าอันนี้จัดจ้านมาก อันนี้บะหมี่หยกนะครับ ทั่วไปนะครับ ใครไม่กินเผ็ดหรือว่ากินเด็กๆก็กินได้นะครับ น้ำพริกน้ำจิ้มเขาเผ็ดมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว โซนทางร้านเขามีหลายโซนเลยนะครับ โซนในโซนกลางแล้วก็โซนนอกนะครับผม อาหารเยอะมาก เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม อ่ะ โซนนี้ก็เป็นโซนขนมหวานนะครับ แล้วก็เป็นโซนสลัดนั่นเองครับ พลาดไม่ได้ครับผม มาทีไรก็ต้องกินครับ ก็คือข้าวผัดนั่นเองครับ นุ่มแล้วก็อร่อยนะครับผม อันนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันครับ เขาเรียกว่าปูผัดผงกะหรี่ครับผม อันนี้ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ แล้วก็เป็นพวกน้ำซอสของพวก เอ่อ พวกฝรั่งเขากินกันนะครับผม แต่เราก็มาเน้นปูแล้วก็เน้นพวก ผัดไทยอะไรเงี้ยฮะ ของเล่นนะ แล้วก็เป็นต้มยำเกงไก่นะครับ ประมาณนั้น นี่มีหอยแครงด้วยนะครับ หอยแครงนี่น่ากินมาก แล้วก็นี่ชีสบอลสำหรับเด็กกินได้นะครับ แล้วก็เป็นหมูยอนะครับ อ่ะ ตามนั้นเลยครับผม ของว่างก็มีเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูสวนทะเลกันครับ นี่มาแล้วครับ จุดเอกจุดเด่นครับผม ของคนที่ชอบสายปิ้งย่างนะครับผม บอกเลยว่าเยอะมาก เมนูปู กุ้ง หอย ปูปลา ปูกุ้งหอยปลา เอาไม่เลยน้ำเต้านะฮะ <laughs> นี่ฮะ กุ้งสดๆ แล้วก็น็อกเอง แล้วก็มีที่เขาน็อกกันแล้วนะฮะ แล้วก็มีหอยหวาน หอยเชลล์นะครับ หอยกาบ แมงกะพรุน เอ้ย ไม่ใช่แมงกะพรุนที่ อ่า เขาเรียกแมงดานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นหอยนางรมนะครับ ปลาหมึกก็มีนะครับผม และโซนนี้ก็คือโซนปลาแซลมอนย่างนะครับ ก็คือเหมือนทำเหมือนสเต็กอะ ปลาแซลมอนสเต็ก แล้วก็เป็นหมูสเต็กอะไรอย่างเงี้ย เอามาเนี่ยฮะ เห็นนี่ไหมครับ นี่เขาก็จะมาย่างแบบนี้ครับผม เป็นเมนูว่างอีกเมนูหนึ่งเลยก็ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นโซนน้ำนะฮะ มีน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็น้ำชงนะครับ ไอศกรีมสำหรับตอนทานข้าวแล้วก็ต้องทานหวานนะครับ บอกเลยว่ามีสองตู้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ
นี่เอ้ยฉีกอันนี้ดูอ่ะ เป็นไข่โชว์เลย
อืม กินครั้งแรกครับผม
ว้าว
อืม โอ้ยนี่ตก
ดูกระดองดูกระดองเขาเธอนี่นะ
ไหนไหนไหนขอดองหน่อย
นี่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 
โอ้โหแน่นแน่นจุกๆเลยดูดิ
ดูไข่เขาดิ อันนี้ปูอะไร
ต้องลองชิมเขาเรียกปูม้า
ไม่ใช
ปูดาวปูดาวอืม
่
ปูดาว
ปูปูดาวหรือว่าปูลายเสือ
นี่ดูนะ ดูดิดูบีออกมาเนี่ย โอ้ย เนื้อแน่นมากชิ้นสดๆเลย อือหือ
คือ
อร่อยอ่ะ
อันนี้ปูดำ
อืม
ดูมันปูสิ อือหือ
ปูแต่เนื้อที่อยากที่ปูหลายหลายหลายยี่ห้อไม่ใช่ปูหลายประเภทเอ้ยปูละแต่ละสายพันธุ์ เขาเรียกว่าอะไรมันหอมอร่อยไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
อืม
แล้วแต่คนชอบ เมื่อกี้ ซ่อมร่วง
อร่อยจัด
เอาไม่เอาไม่
อืม อร่อยจัดไปหน่อยนะครับผม
เมามันเมามัน
เป็นการที่เมาเมาเมามันปูจริง กินไม่ต้องอาย เพราะอะไรวะ กินไม่ต้องกลัวเปื้อนเลยเพราะว่าปูมันต้องกินแบบนี้จริงนะ จะมากินแบบว่าเราต้มแกะแทะมันไม่ได้เลยนะ อืม แต่เมนูนี้อร่อยนะ
ปูผัดผงกะหรี่
อืม อืม
อ้าวเนื้อปูขาว
แล้วนี่ดูปูปูดำดูปูดำดิมันมันเยอะมากเลย
ๆใช่อุ้ยน่ากินอ่ะ
สุดยอดเลยกินไหมเธอ
เหลือง เอาเลยก็มีแล้ว
อืม นะ ลองดูดูก่อน อือหือ
อืมน้ำจิ้มเขาอร่อยเลย
ต่างที่ต่างจังหวัดปูคล้ายๆปูนา นะมันคล้ายๆปูนามันแบบละมุนอ่ะ
ใช่
อืม
หอมมันปู
อืม อืม อือหือ
ดูดู อันนี้อันนี้คุณบิวเขาจัดจาน
สุดยอด
เขาแกะหอยแครง
<laughs>
น่ากินนะ
กลัวคุณหญิงเล็บเสียไงเลยแกะให้
<laughs> กินหอยแครงเล็บพัง
ใช่ อืมอืม อืม อร่อย
เนื้ออร่อยนะ
ไม่ได้มานานเลยเนาะหลายหลายวันอยู่
ไม่นานคือเดือนเดียวใช่ไหม
ใช่ไม่ได้มาที่นี่นานหลายวันอยู่ก็คือไม่กี่วันนี่ อืม งานจำได้หมดแล้ว
อย่าพูดว่าไม่นาน
อืมอืมปูเอ้ยไม่ใช่กุ้ง อืม
อืมหัวมันเยิ้ม
ดูเดี๋ยว สุดจัดประหลัดบอก
ๆสดๆดิ้นๆเลยเนาะ
อืม
จับกินในบ่อ
อืม
ถ้าสดกว่านี้ก็เรียกว่าอะไร
ต้องไปที่บ่ออะกินต่อๆตรงนั้นอะย่างตรงหน้าบ่ออะไรอย่างนั้นอะ
เหรอ กินในบ่อเลยอะ
ใช่ อืม วันนี้ดูแบบกินเล่นะ แต่กินปูเป็นแบบนั้นจริง อืมแล้วดู
ทุเรศอะไรมันเปื้อนมือเฉย
อืมเพื่อนเฉยๆอืม ชอบมาก ใครมาที่นี่นะเดี๋ยวผมลงพิกัดไว้ให้นะครับผม ใกล้ๆพัทยาครับผม อันนี้เขาเรียกจอมเทียนชัยแยก แรกชัยพฤกษ์ประมาณนั้น มามากี่ครั้งอะไรก็พูดผิด <laughs> อันนี้ก็พูดผิดอีก นะฮะ อืม อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเขาไม่เหมือนใครนะ ซีฟู้ดคือซีฟู้ดแบบ
ใช่
ซีฟู้ดแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆอ่ะ
จัดจ้าน
นะ ดูดิ มา ดูดิเขาจะมีเขาจะมีเม็ดแบบ
มีสีเขียวกับสีแดงเธอ
มี เม็ดเม็ดพริกอยู่นะปั่นๆแบบเป็นแบบข้นๆอย่างเงี้ย อืม สีแดงกับสีเขียว อืม แล้วตรงนี้ก็มีอันนี้ครับ
มันต้องตัดออกใช่ไหม
แล้วตรงนี้ด้วยฮะเอาที่น้ำจิ้มจาก น้ำจิ้มอะไรนะ แจ่ว แจ่วอีสาน โอ้ยกุ้งมันอร่อยอ่ะมันสดเราย่างไม่ต้องแบบให้มันแข็งมากนะ แห้งพอดีพอดีอร่อยเลย อืม
อร่อยปูอะ
ใช่
ลองมัน
นุ่มๆอร่อยปูอีกคนหนึ่งอร่อยปูอีกคนหนึ่งอร่อยกุ้ง อืม อืมหอยหวาน ตัวเบ้อเร่อเลยหอยหวาน ตัวใหญ่มาก อืม
อืมสดมาก
ดูดิร้อนครับ ชัดไม่ชัดไม่รู้อะแต่อร่อยแน่นอน อืม เยิ้มๆ อืม แซ่บ
ไม่แพงเลยเธอ
อืมหอยแครงแต่ถ้าอาจจะลวกแบบเร็วเยอะไปหน่อยนะมันเลยไม่เลือด อืม
ลวกสุกไป
อืม ใช่ สดๆเลย อืม หอยแครงยังสดอ่ะ สดมากสดมาก
อาเบล
ที่นี่นะครับ มาครับรับประกันแน่นอนความสดความอร่อย แล้วก็ความคุ้มเพราะราคาเขาไม่แพงเนาะ ประมาณนั้นเอง สี่สองเก้านะที่จำผิดสี่สองเก้าใช่
ใช่สี่ร้อยยี่สิบเก้า
ประมาณนั้น ก็คือพูดง่ายมาสองท่านนะครับเขาจะสองท่านเขาจะมีราคาเรทให้เลยจ่ายเกินไปร้อยหนึ่งเพราะว่าอีกร้อยหนึ่งไม่จำเนาะกินไม่หมด นะถ้ากินหมดก็คืนร้อยหนึ่งตอนออกประมาณนั้น มาไม่ไกลนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปทานก่อนแล้วกัน คลิปหน้าผมไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ บิวพากินไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ